อ่าสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับนายบูม เกมคงควยเทวนะฮะอ๋อ มาอยู่กับเกมเดิม Epic Battle Simulator กันเนาะอ่าวันนี้เราจะมาเล่นเกม นี่แหละเนาะจะพูดซ้ำทำเพื่อ เนาะแต่ทำการให้เสียเวลา อ่า เริ่มเลเวลกันเลย แบบแบบแบบปุ๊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 บกดไม่ติด อ่า จาก part ที่แล้วใช่ไหมที่ผมบอกว่าผมรู้สูตรแล้ว ท่านนั่นนั่นมันก็น่ายินดีมากเลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้ลืมไปแล้ว <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เล่นมุกเองตกมุกเองอีกวะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันไม่ใช่ปัญหา แค่ลืมแค่นี้ ไม่ตายเนาะ หนูว่าตาย มีเลยใช้ให้หมด อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบ ใช้แม่งให้หมดเลย ปืนใหญ่นี้จำเป็นนะครับ บอกไว้รู้แค่นี้ เดี๋ยว ลดจำนวน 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 ลดอีก เออ เหลือยี่สิบ เดี๋ยวเดียวเลย เออ ไฟ ดูจากการคำนวณแล้ว แม่ง ไอ้นั่นมันเยอะนะฮะ ไอ้พวกยิงไก่เนาะ อืม ถ้าใครที่ยังมาดูของผมแล้วยังไม่ได้กด subscribe ก็ไปกดกันด้วยนะฮะ กด subscribe กดไลค์กันด้วยนะฮะ อ่า เพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิป ไปๆเนาะ <laughs> ปับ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  จะดูการโดนโจมตีของมัน เฮ้ย เดี๋ยว เราพ่ายแพ้เหรอ เฮ้ย มันต้องจริงดิ จริงด้วย เอาใหม่ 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 เมื่อกี้นี้ไม่ตั้งตัว ไม่ได้ตั้งตัว รู้สุดแล้ว ไอ้ป้อมนี้ดีกว่า ปั๊บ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  ปั๊บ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  อย่างเยอะ อันนี้ได้สองตัวเลยอะ ลดจำนวนตรงนี้หน่อย เอาไว้นี่เข้ามา หนึ่งตัว พอแล้ว ไป ลุย ไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวเดี๋ยวยังสู้ได้ เอาไง เอาไง เดี๋ยวเดี๋ยวสู้ได้ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวสู้ได้ เอาไง หมาหมู่ไม่สู้อ่ะ ดูมัน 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 ชิบหาย อีกแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้ย โหย ยิงกลไว้ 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 ตาย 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 โอ้โห โอ้ย ป้อม ป้อมเราตายพังไปหนึ่ง พังไปหนึ่ง สอง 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 เอาไว้ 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 อื้อหือ รู้แพ้รู้ชนะแล้วนะฮะ พวกนายต้องรู้จักแพ้มั่ง ไม่ใช่จะชนะอย่างเดียว หายเล่นไม่จบแน่ อืม โอ้โห ชนะสักเพเขาดีใจตบมือ Continue โอ้โหเท่าเดิม เท่าเดิมเหรอเท่าเดิมเหรอ อืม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  อืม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  กลัวอะไรเล่า เราเยอะกว่า ปับปุ๊บปับ เอา เอาทำไมเลยยี่สิบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวมาครับ โคโอ ดีไหมเนี่ยที่เราเอาแต่ ตัวยักษ์มา นี่ไม่ไม่ใช่แต่ตัวยักษ์ดิ ยังไงอะ เล่นปืนใหญ่เยอะไง โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้ว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ปุ๊บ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  ตรงนี้แตกเอ้าชนะเฉย โอ้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟุกปะเนี่ย ง่ายกว่าด่านเจ็ดอีกเหรอ โอ้โหเกมเนาะเกม เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันให้ราคาเดิมๆมาอีกอะ ไม่ได้ฮะ ไม่ได้ฮะ เล่นอย่างเดียวฮะ จะปับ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  ปับปุ๊บปับปับเอา เออเออเออไม่เป็นไร วางให้ครบวางให้ครบเออ สุดยอดโดนใจบก โอ้ โอ้โห มาเป็นสนุกเกอร์มาเป็นมาเป็นสนุกเกอร์เลย เอาเว้ย ดีเว้ยที่เล่นยักษ์สี่ตัว ปับปุ๊บ ปับปุ๊บปับปุ้มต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 ุ้ม มันเว้ยมันเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้นึกว่าไม่มีโอ้โหตกใจตกใจตกใจ อือหือเอาเว้ยเอาเว้ย คู่สี่ตัวก็ ไม่ต้องลุ้นแล้วอะ เกมเนาะเกม น่าเลเวลยี่สิบแล้วอุ้ยสามพัน หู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 สามพันหู หูสามพันสามพัน เยอะเยอะสัสสัส ขออภัยที่ใช้คำหยาบนะฮะไม่นั้นมันจะไม่เกิดการสนุกใช่ไหม อ่า ปับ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  แค่นี้ก็เยอะแล้วอะ ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังธนูดีไหม เออเอาให้หมดเลยเอาโล่เอาโล่ไม่มีใช่ไหมใช้นี่ก็ได้ โอ้โห หมดหมดกัน เริ่มเลย เราไม่ได้โกงนะฮะเราเล่นแบบแฟร์ๆอยู่แล้ว ดูมันโกงกว่าเราอีกอะดูมันเล่นนะโหเยอะก็ตัวเราดูตัวเรา มันมันมันเยอะตรงไหนดูธนูมันเป็นร้อยดูยิงยักษ์เราตายไปแล้วน่ะ มันอึดจริงมันเนี่ยโดนธนูยิงแล้วตายโดนดาบฟันไม่ตายโดนปืนใหญ่ยิงไม่ตาย คนเอ้ยมึงไม่ใช่คนนี่ว่ะ มึงเป็นหิน แต่มันก็เป็นตัวโล่ให้เรานะ ดีเนี่ยที่เอาพวกปืนใหญ่มา นุ้ย นั่นไง นี่ฮะ พวกแนวหน้าของเรานะครับ พวกหน่วยกล้าตายอยู่ข้างหน้าตายหาไปแล้ว ตอนนี้เหลืออยู่หน่วยกล้าตายชั้นที่สองแตกแล้ว ต่อไปเหลือหน่วยกล้าตายชั้นที่สาม นั่นคือปืนใหญ่กับปืนธรรมดา อื้อหือ อย่างกับคนวางแผนมาอย่างดี คู่แฟร์ๆ ดูมัน ธนู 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 ธนูดูเราก็มีธนูกลัวอะไร ธนูไม่พอเล่นเครื่องยิงหิน อื้อหือ ชนะ เอาเว้ย โอ้ จิบจิบ จิบจิบ บอกเลย แค่นี้จิบจิบ อ่า เลเวล ยี่สิบเอ็ด กันแล้ว อ่า ไว้ต่อกัน part หน้าเนาะ อันนี้แค่มาเสริม เหมือน เหมือนเดิม เหมือนเสริม อ่า สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ อืม ขออภัยที่ดัดเสียงเนาะ ความจริงก็ไม่อยากดัดหรอก <laughs> แต่ตอนนี้ผมมันเป็นสร้างคลิปใหม่ไง สร้างแบบ channel ใหม่ก็อยากให้คนมาดูเยอะๆ มีความสุขเนาะ อ่ะ แต่วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้แหละครับ ผมทำ ผมคิดว่ายังไม่จบ โห อ่ะ จบแค่นี้แหละ แต่ค่อยบอกพาหน้าเนาะ ว่าผมคิดอะไร อ่ะ สำหรับวันนี้จบเพียงแค่นี้แหละ พบกันใหม่นะครับ เจอกัน